คุณนะคะเจ็ดสิบแปดเขาสัมผัสได้ถึงความมั่นคงของคุณค่ะ คุณเป็นคนที่มีความมั่นคงในชีวิตมากนะคะ หน้าที่การงานมั่นคง ธุรกิจมั่นคง เป็นคนที่มั่นคงในสภาพจิตด้วยค่ะ เป็นคนที่ไม่แกว่งแล้วนะคะ เป็นคนที่ยึดมั่นในคุณงามความดี คุณเป็นคนที่เลือกเส้นทางที่ถูกนะ เขามองว่าคุณนะคะ มีความพิเศษมากๆ เก่งมากๆเลย หยิบจับอะไรช่วงนี้นะคะ เป็นเงินเป็นทองหยิบจับอะไรมีความมั่นคงนะคะ การได้ลงหลักปักฐานนะคะ การสัมผัสถึงความมั่นคงของคุณได้นะคะ สัมผัสถึงการเปลี่ยนไปของคุณได้นะคะ จากคนที่อาจจะเป็นคนที่ไม่ค่อยอะไรกับ ชีวิตมากมาย แต่สุดท้ายแล้วกลับเป็นคนที่ได้ดีที่สุดนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่นอกสายตาผู้คนมากๆก็ได้นะคะ เป็นคนที่แบบว่าคนคนนี้ไม่มีทางได้ดีหรอกว่ามีคนหมิ่นประมาทมีคนดูถูกคุณเอาไว้เยอะนะ แต่ความพิเศษของคุณตอนนี้เขาได้เห็นถึงความมั่นคง เขาสัมผัสได้ถึงการเปลี่ยนไปของคุณสัมผัสได้นะคะ ถึงความมั่นคงนะคะ ในสัมมาอาชีพของคุณในธุรกิจการงานของคุณ คุณดูดี คุณดูเป็นคนที่มีความมั่นคงมากๆในสายตาเขานะคะสำหรับคนที่นะคะ อุทิศบุญนะคะความพิเศษนะคะ พลังงานพิเศษบุญกุศลอันที่อยู่ในตนของคุณทุกครั้งที่คุณกรวดน้ำลงดินให้กับสรรพสัตว์สรรพวิญญาณสรรพมนุษย์ต่างๆนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักเจ้ากรรมนายเวรใดๆนะคะบรรพบุรุษต่างๆนะคะ ไม่ว่าคุณจะกรวดน้ำให้ใครแม้กระทั่งนะคะ เปรตเปรตสัมภเวสีผีเร่ร่อนใดๆนะคะ ทุกผู้ทุกนามที่คุณได้เอ่ยกล่าว เขาอยากจะบอกคุณว่านะคะ เขาได้รับบุญกุศลที่คุณทำแล้วนะผู้ที่เห็นถึงความพิเศษของคุณไม่ใช่เพียงเพียงแค่มนุษย์เทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม้กระทั่งดวงจิตดวงวิญญาณแม้กระทั่งเจ้ากรรมนายเวรของคุณเขาก็เห็นถึงพลังอันพิเศษที่คุณมีบุญบารมีที่คุณมีถึงพร้อมแล้วนะคะกรวดน้ำลงดินอุทิศส่วนกุศลให้กับเขานะคะ บุญส่งถึงในทุกผู้ทุกนามที่คุณนะคะ ได้อธิษฐานจิตเมตตาให้กับพวกเขาค่ะ คุณอาจจะมีภารกิจทางด้านนะคะปลดปล่อยสรรพวิญญาณไม่พอนะปลดปล่อยสรรพสัตว์ไม่พอ คุณเป็นคนที่มีภารกิจทางด้านปลดปล่อยทางด้านสรรพวิญญาณด้วยนะคะ คนสร้างเสริมบุญบารมีนะคะ มากมายนะคะ อาจจะมีดวงจิตดวงวิญญาณที่ติดตามคุณนะเนาะนะคะ เขามาไม่ได้เพื่อทำร้ายคุณหรอก เขามาเพื่อขอพลังงานบุญจากคุณเพื่อให้คุณได้ปลดปล่อยนะคะ การที่คุณได้ปลดปล่อยการที่คุณส่งบุญถึงเขานะคะทำให้ชีวิตของคุณนะคะ ที่ผู้อื่นเขามองเห็นได้ก็คือนะคะเขาสัมผัสถึงความมั่นคงในตัวตนของคุณนะคะ ความมั่นคงในชีวิตธุรกิจการงานนะคะที่มั่นคงของคุณนี่เลยนะคะ คุณเป็นคนที่ทำบุญถึงนะคะกรวดน้ำนะ แผ่จิตแผ่กุศลให้ถึงแม้กระทั่งสัมภเวสีนะคะดวงจิตดวงวิญญาณนะคะสรรพสัตว์ทั้งหลายนะคะ พลังงานของเป็นคนที่ปรับตัวเก่งมากๆหมายเลขสี่สี่นะคะ คุณปรับตัวเก่ง คุณอาจจะเจอสังคมมากมาย เจอคนรายหน้านะคะ แต่คนพวกนั้นไม่สามารถทำอะไรคุณได้เลยอย่างที่แม่หมอบอกนะคะ คุณเป็นคนที่นะคะ หูทิพตาที่เปิดมีความพิเศษมองคนออกอ่านคนเป็นนะคะ คนที่เข้ามาดีคุณรู้ คนที่เข้ามาตลบตะแลงคุณรู้ บางทีคุณก็ต้องปรับตัวนะคะ เพื่อเข้ากับสถานการณ์ เข้ากับสิ่งแวดล้อม เข้ากับสิ่งที่คุณต้องเจออยู่ภายหน้านะคะ เป็นดั่งแม่น้ำนะคะ ไหลไป